แซ่บแซ่บ
ทั้ง FC น้องเคียงสาวลาวใต้และก็บ่าวสีชนบทเนาะอันนี้แหละ มันหวานกะทิมะพร้าวมันบ่แซ่บก็แซ่บ
มามามาพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันเด้อ
แม่จ้า
กินข้าวปุ้นน้ำเปล่าซีมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย
เหี่ยวเติบแล้ว
โอ้บ่มีไม้ถู
โอ้ยสร้างหายไป หินเลงหลุ
รอโล เนารอโลเนา
รอแล้ว หินเหี่ยว กองทาสีในตั้งใจกองหนาว กองหลังมันเสียกว่า
เอาบ่กินบ่ลุง
กินเด้อข่อยสิใส่แม่
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง
สามกอง
เด้อมาเด้อ
ยอดวิวกองไฟมันสิขึ้นกว่าสองไฟมันสิขึ้น
อีแพ้ซาดอก
แซ่บแซ่บ
ก็นะน้ำหนักตาเจาะ
ไอ้เจ้าจ้องเจ๊นี่จุกละ จ้องหน่อย
เด้อชีเด้อ
สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องสบายดีปีใหม่สู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่ 1 เดือน 1 2025หรือว่า2025พี่น้องเอ้ยเนาะกา ทางพี่กาเพิ่น จักเนื่องในโอกาสงานหยังดอกเนาะเพิ่นซื้อข้าวปุ้นมาหรือว่าขนมจีนพี่น้องเอ้ยมากินข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อสบายดีปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเบิดสู่ผู้ทุกคน จะเฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะสบายดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเพิ่นที่อยู่ต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่ไส
มื้อนี้มากินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยกะเป็นตะอยากเด้เนาะปีใหม่แล้วคืนนี้นอนเบิดคืนผู้อื่นน่ะไปเข้าดอกเข้าดาว เขามีแต่เขานอนอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
เขาเร็วยากลงบ่ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะไป
มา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 
สองสามกล้องเพิ่นอยู่นี่ตั้ง อ้าว
มีแต่คนดัง
สำบายดีเด้อ
ดูสบาย
อ้าว
เด้อสบายดี
สบายดีพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันเด้อ
น้องเคียงสาวลาวไต่ฟังนี่อีกสบายดีเด้อผู้เสือดำ
สบายดีเด้อ FC ลุงบ่าวบัวเงิน บัวเงินบ่าวลาวใต้ มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อมามาแซ่บ
บ่าวสีชนบทลาวพี่น้องเอ้ยยูทูบเบอร์มือใหม่
ฝากในเด้อทุกคนฝากติดตามใน
ฝากฝากติดตามน้องเพิ่นในเด้อพี่น้องโดยเอาสาวพิมพ์สบายดี FC นำเนตตี้
สบายดี FC
ว่าสบายดีสมาไหวก็ได้ หิวแห้งบ่ไอ้กาญาพี่น้องเอ้ย โธ่
ติงต่อยมันไปดูหรือว่าไปงาน
หิวอ่ะ
สัวข้าวปุ้นเนาะ
ตอนนี้ก็ได้ระบบ9 โมง9 โมง
9 โมงแหล้ว
9
แน่
เขาเจ้าจนผูกแขนเลยงานดองเขา
โมง อืม
ปาโถพี่น้องเอ้ย
จำพ่อดอกหิวแห้ง
มามา
เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
นี่ถ้วยอ่ะ อืม
เอาน้องเคียงใส่ให้แหน่เด้อ
อืม
เสือบัวเพิ่น
ว้า
มาเด้อแซ่บๆสิลองซิมก่อน
อันมุย
เป็นจังได
ฝีมือน้องคิงได้
เอาน้ำแกงข้าวปุ้นให้ฝีมือผู้ใดเฮ็ด
อืม
มันจริงแล้วเห็น
ฝีมือน้องเคียงเฮ็ด
อร่อยนะ
เอาแนว
แซ่บแซ่บ
อิหยังสิให้ตัวเองย่องให้หมู่ย่องพุ่นแหล้วมันจังอร่อยอันนี้จักแซ่บบ่แซ่บให้หมู่นี่
แซ่บลองแม่
แซ่บแซ่บ
ลองบ่ให้ลองบ่ปาพี่น้องเอ้ย
ให้เจ้า นี่บวง
ปาข่อยบ่มีตะเกียบแล้วบัดนี้เนาะ เอา สิแซ่บๆนำเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย จักสิตั้งกล้องไว้ไสล่ะเฮาโอ้หาหม้องตั้งกล้องก่อน โถ่ บ้านมีน้ำอีกเนาะ
ยาขอบคุณยาวิดสามอยู่ยาอีเตียดยาจ้างขปุ่นเว
เด็ดคุณ
เอาจักเจ้าก็เมื่อเอาที่จักหน่อย
เบดแล้วมาต้นเองจับดันนะ
มา
อันแหละ
ลังจาหมา
เนี่ยดักบอมบิงกล่ะ
อ้าว
บ้ากระตุก
พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง
พันยาเส้นแหน่โยนหนาวอยู่
แซ่บอืม
ตั้งกองก่อนเฮา
มีจอกดาวอยู่
อยู่ไหนจะอยู่ไหน
มีทู่เฮาเนี่ยโอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
อืม
ยังไม่เห็น
โธ่ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ใส่เด้อเนาะ
อืม
มา พี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าดาวขึ้นใส่บ่น้ำตาลวะ
อืม
ใช่อะ
ข่อยบ่ ตั้งแบบน้ำตาลนี่ข่อย
เรื่องน้ำตาลเขาเจียว
ตัวนี้บ่
อืม
ข่อยคิดแต่แนวเดียวเลยอันเรื่องเกี่ยวกับน้ำตอกน้ำตาลเนี่ย
ใส่เกลือไปก่อน
มันหวานโพด
อย่างอื่นทีหลัง
เอาเดี๋ยวเราสิลองชิมน้ำแกงก่อนพี่น้องเอ้ย
ลองกินแล้ว
ใส่หัวกะทิอยู่บ่เพิ่นน่ะ
ก็ใส่แล้วเว้ย
ใส่บ่
ใส่ฟองหนึ่ง
ครบจบ
โอ้
ในถ้วยหนึ่ง
มันหวานมันหวานอันนี้กะทิอันนี้แหละ มันหวานกะทิมะพร้าวมันบ่แซ่บก็แซ่บ <laughs> หยอกๆพี่น้องเอ้ยจังใดก็แซ่บเนาะ
เสียบอยู่แล้ว
อร่อย มาเด้อพี่น้อง มาโถ
แม่ผัดแก้น้ำหนัก
อร่อยอร่อยนำกัน
อันผู้เสือดำทั้งอันนี้ แจน้องเคียงเพิ่นคือสิหิวแฮงพี่น้องเอ้ยบ่ปากบ่เว้าได้เพิ่น ใส่อย่างเดียวเลย เมื่อวานเนี่ยเพิ่นว่าสิไปเวียงไส้บ่ฮอดเวียงไส้ซ้ำ คันข่อยไปหั่นฮอดเท่ากับน้อยฮอดเด้อหั่นถ้าปึหั่น
อ๋อเอา
เบาหน่อยว่า
เจอตัวให้หก
โอ้
ไปสามคนจนได้ถ่ายเขาอาบน้ำอยู่หั่น
เอาแต่
เอ๊ะ
โอ้ว่านนี่นี่บ่
ไปหาไปหาหน่อยถ้ามีหมูไปหานี่บ่มีหมู
บัดรถจะเพนำทางเวียนเนาะ
แม่นแหล้ว บอกกล้าแล้ว
ค่อยบ่อยากไปนะ สตังค์มันหมด
เพราะมันไปทางสนามใส่มันบ่มีขี้ฝุ่น
คนมันจำเลย
ข้ามบักแล้วเนาะ
ข้ามบัก
ไปทางสวนกล้วยฮะ
บ่ไกลปานใดทาง ปีหน้าเราจังไปยังมีบ่อนไปหลายหม่องอยู่
พี่น้องมาเด้อ
ปีนี้อดบ่มีเงินประหยัดเงินก่อน หาเงินก่อน แปลงรถดีๆจังไปครับ
เป็นจัง
จิแคบเอาตื่นเออ กูเพียงผมเริ่มทีเนี่ย
จากแล้ว
มีไผเคยกินใบอันนี้พี่น้องเคยกินบ่ คือใบเลื่อยเนาะ
ใบหอมเปผักชีใบเลื่อยเขาเอิ้น
แม่นบ่
แม่น ผักชีใบเลื่อยแล้วก็หอมเปรย์หอมจีน
เอากล้องเจ้าจะถ่ายเอาผู้ใดแหน่
ใช่เอาไปเอง <laughs> เอ้ยจบใต้เสร็จแล้วเหรอไงล่ะ
ระยะเนี่ย อาทิตย์หน้าสิไปเบิ่ง ไปนำบ่าวเพ็งไปเบิ่งอันนั้นทางเขาเฮ็ดแนวใดทางนะ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำเด้อพี่น้อง ทาง FC น้องเคียงสาวลาวใต้แล้วก็บ่าวสีชนบทเนาะอย่างน้อยก็สิได้เปลี่ยนสีบ่าวสีชนบทแล้วก็สิเป็นบ่าวสีหยังวะ
พาไปพาเบิ่ง
บ่าวสีพาเบิ่ง หรือว่าบ่าวสีบ้านเฮาก็ได้
แม่น ได้คือกัน บุญบ้านบ่อยู่สนามไซ บ่
อยู่ไส
เอ้าว่า มีบุญมีหยัง
บุญกองเขา
บุญกองเขา
โอ้
เพราะเดิมยาวเขาเนี่ย บุญเหนื่อยฟัง แบบติดกันสุกอะ
อืม
จุกกระสุน
เช็ดอันตราย
ว้าวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ป้าโดนเติบได้ บ่เงินน่ะบ่ได้กินโดนเติบ นี่บุญเดือน3นี่จักสิยังอีก2เดือนเนาะ
แม่น อาจได้กินมื้อนี้เนาะโดนๆเทื่อนึง
อีกอะไรอีกดงเดินไปดง
มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นบัวเงินจังสิเข้าไปในเมืองอีกเทื่อหนึ่งสิไปเอาเงิน อันนั้นพ่อเพิ่นฝากมาจากอเมริกาให้น้องเขาเพิ่น
ก็สิขึ้นภู
ขึ้นผู้ป้าผู้สาวเพิ่น ว้า ที่ทั้งหมด
บุญ
มันไม่ต่าง
โอ้ เอาตอน
เอาตอนนี้
ตอนเฮาเฮ็ดนี่แหละ
ตอนนี้นี่บ่
เอ๋
อืม
ไม่ต้องพูด
มา
มันดูคลิป
พอช่าง
มันเบิ่งคลิปเฮาอยู่
อืม
จ้าขปุ่นหญาป่ะ
มามามาพี่น้อง
กระเพาะเพิ่นบ่ได้ดอก
กินกระปุ้นเด้อ
เอาเริ่ม แม่ไม่เท่าไหร่
ไปจ้า
อืม ບ່ວງບໍ່ຄົບ.
ບ່ວງບໍ່ຄົບ. ເຈົ້າເມືອເຂົ້າປຸ້ນເຈົ້າຢູ່ເຮືອນຕິກິນເນາະ ກິນໃຫ້ມັນ ເພິ່ນເອົາຕິ່ງນະ ຢູ່ງານດອງເຂົາມີບໍ່ເຂົ້າປຸ້ນເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່
ໃຜຊິກິນ ງານດອງໃຜຊິກິນເຂົ້າປຸ້ນ.
ຂະຫຼຳບໍ່?
ປະມານນັ້ນ.
ວ່າຖືກກະທິມະພ້າວວ່າອະລ່ອຍແຮງ.
ແຊບບໍ່ຕົວະເດ້ໂຕນີ້ເນາະ.
ຊື້ມາກິນແບບນົມນີ້ ເຫັນບໍ່ ຝຣັ່ງກິນໃນເຟສບຸກ <laughs> ກິນກະທິໝາກພ້າວ ມັນກໍຄິດວ່ານ້ຳໝາກພ້າວຕິ.
ເຈົ້າວ່າຊ່ວຍເຈົ້າ ເຈົ້າສົ່ງສຸກເຕຍ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍພົບເຄີຍພໍ້.
ໂອ້ ອະລ່ອຍ.
ແຊບອີ່ຫຼີບໍ່?
ແຊບອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍພັກເອົາ ໄມ່ໝົດກໍຢາກແບບເລື່ອຍ ເອົາໝົດກໍຢາກ.
ກໍຖ່າຍຄລິບຢູ່ພີ້ ຕັ້ງແຕ່ຂ້ອຍເລີ່ມເຮັດຊ່ອງຢູທູບແຕ່ 4 ປີຜ່ານໄປ ກິນເຂົ້າປຸ້ນຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ດົນເຕີບເລີຍ. ອັນນີ້
ເຮົາຖ່າຍຮູບເບິ່ງເພິ່ນແຫຼະ.
ເອີ ອັນນີ້ກຳລັງປີນີ້ 2025.
ໄປຖ່າຍຮູບເບິ່ງເພິ່ນ.
งั้ນເນາະ ຈັ່ງແມ່ນບຸນເດືອນ 3 ເຮົາກິນຕົວເນາະ.
ກິນລະ
ສີຫຼອກສີໄລແມ່ໃຫຍ່ມາກ.
ໃນນະ ໄອ້ເນົາຕະກຸບກຳ ໄອ້ຕຽງໄອ້ເນົານະວ່າໄງ.
ຕອນຂ້ອຍບ້າຄັ້ງແລກ
ດົນເຕີບແລ້ວເນາະ.
ໃນເຮີຍໃນຜັກກະໂຫນແນ່
ຕອນຂ້ອຍເລີ່ມເຮັດຄລິບ ບໍ່ທັນຈັບຈຸດອີ່ຫຍັງ ບໍ່ຈັກວ່າຊິຜ່ານຫຼືບໍ່ຜ່ານ ທະລິດຜ່ານໄດ້ 100 ຫຼຽນແລ້ວ ໄດ້ຊຸບເປີແປ້ງປອມ. ໄດ້ 100 ຫຼຽນໃຊ່.
ແມ່ນບໍ່?
ນ້ອງຄີງຕິບໍ່ໄດ້.
ຍອດວິວບໍ່ຂຶ້ນ ຊ່ວງນີ້ຈັກເປັນແນວໃດ.
ບໍ່ວ່າແຕ່ເຈົ້າ ຂ້ອຍຄືກັນ ຄລິບເຮົາບໍ່ຄ່ອຍມີສາລະ ແລ້ວກໍຄົນເຂົາໄປສົນໃຈໃນເລື່ອງໂຊຊຽວຕ່າງໆເດ້ ຕິດກະແສ.
ກະແສແບບ
ວ່າ
ອາດຈະເມີດຕື່ອ່ານຂະໜາດ
ສ່ວນຫຼາຍກໍແບງເລເຕີນີ້ແຫຼະ ມັນຫຼາຍ ເບິດປະເທດເລີຍ.
ສົນໃຈຂະໜາດ ເວລາມາເຈົ້າໝົດມື້ໝົດເວັນນະ ຕິດຕາມຂ່າວ.
ຍອດວິວບໍ່ຂຶ້ນ ຍອດວິວຫຼັກຮ້ອຍ ຫຼັກຮ້ອຍ.
ກໍດີກວ່າບໍ່ມີຄົນເບິ່ງ ຂ້ອຍເຮັດ 2-3 ປີ ຍອດວິວ 10 ວິວກໍມີ ຈາກຕົວເອງເບິ່ງ. ອ້າຍເຍົາ ອ້າຍເຍົາໄປໃສ່ນ້ຳມັນເຄື່ອງມື້ວານນີ້ ອ້າຍເຍົາຍັງຖາມຂ້ອຍ ວ່າຂ້ອຍລົງຄລິບຄືບໍ່ມີຄົນເບິ່ງ ຫວຽດຢູ່ນະ.
ເກືອບແລ້ວ.
ຫວຽດ ເລີຍຊ່ອງແປ້ງ.
ອ້າຍເຍົາຢູ່ເມືອງເກົ່າຫັ້ນເດ້ ຫວຽດຮ້ານສ້ອມແປງໃຫຍ່ ບ່ອນທະເດດຢູ່.
ລອງເອົາ ລອງເອົາຢູ່ຜູ້ບົດແມ່ນ ບົດແມ່ນ.
ບ່ອນທະເດດຢູ່ ທະເດດນັ້ນເພິ່ນມີໜວດເດ້ ຄົນບ້ານວຽງໄຊ. ບໍ່ແມ່ນວຽງໄຊ ແກງໄຊ.
ອະລ່ອຍ ກໍຫຼາຍ
ແຊບ ແຊບພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ແມ່ເຖົ້າເຊົາແລ້ວບໍ່?
ໄປກິນອີຕື່.
ເອົ້າ ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄປງານດອງ ໄປງານດອງແລ້ວຖອນຈຶກໆໆໆ ມັນກໍອັນນີ້ໂລດ.
ພວກເພິ່ນສາມຄົນວ່າບໍ່ກິນໄດ້ ພວກເຈົ້າຖ່າຍ ຖ່າຍສອງສາມກ້ອງວ່າອາຍເຂົາເຈົ້າ
ໄປ
ກໍເມົາເບົາ.
ຮັດ
ແມ່ນບໍ່?
ຄົນດີ.
ບໍ່ຕິດອກ.
ນີ້ພວກນີ້ນີ້ວ່າກໍເມົາເບົາ ເພິ່ນສາມຄົນກິນໃນເຮືອນຄົວ.
ບໍ່ຕິດອກ ຄົນຂີ້ອາຍ. ຂ້ອຍນີ້ບໍ່ມີແລ້ວ. ບໍ່ມີບ່ອນຊິອາຍ.
ເຂົາຄືມາອິນໄວ້.
ເທີບິວເຈີຈາຍໃຫ້ດອກ.
ບໍ່ເງິນນະ ຄັນໄດ້ກິນແບບວ່າເຮົາໄດ້ກິນເຂົ້າປຸ້ນແລ້ວ ຫຼືວ່າຂະໜົມຈີນນີ້ ບໍ່ກິນເຂົ້າ ເຂົ້າເຊົ້າມື້ນີ້ແມ່ນບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວ.
ເປດິວນະ ອາຈານໃຫ້ຈົນໄດ້ເສ
ອາເປດິວ.
ອັນນີ້ຈັກນີ້ ກ້າວ ຈະໃສ່ເຕັມຖ້ວຍ ພໍດີເບິດ.
ເຕັມແລ້ວ.
ບໍ່ຄວາມອິ້ວ.
ສຸດຍອດ.
ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນແຊບຍ້ອນຫົວກະທິນີ້ແຫຼະ ເຂົາວ່າ.
ນ້ຳແກງເຂົ້າປຸ້ນ ຄັນວ່າບໍ່ມີມັນຊິແຊບ ຄັນມັນຊິແຊບ.
ອັນນີ້ຄັນແບບຕາຕົ້ມງູສິງຄືເທເອຕອນນັ້ນໃສ່ຫົວກະທິບໍ່ເນາະ ມັນເປັນຄັກ.
ຈະເພີ່ມນ້ຳໜ້າ
ຈະເພີ່ມນ້ຳໜ້າແຕ່ຈະແຈະ
ຈະປຸກຈູກະໂຄງແພດໄມ້ບັກຕຽມໄວ້ຈຳໜີບ.
ຢູ່ບໍ່ຮຸ່ນຕ້ອງຕັ້ງປີ ປີບໍ່ ເຈົ້າປີບໍ່. ພໍ່ໃຫຍ່ເຄີນອີ່ມແລ້ວບໍ່? ຮະ? ເອົານຳແມ່ເຈົ້າຕິ.
ໜ້າດາວ ກຸນກະລຸງເສັດແລ້ວ.